เป็นจั่งใด อันนี้
มา
อันนี้มักมักงานบริการเนาะก็เลยลองไป
เออ
ลองไปนี่เข้าไปนี่เถ้าแก่ก็ดี
อืม
มีคนงานอยู่ร้านนี้เป็นร้านขนาดกลางมียี่สิบโต๊ะ อุ๊ยเฮ็ดได้แน่นอนบัดเดะพกพกใจมาเต็มร้อยเนาะเลือกงานบ่ได้แล้วคันบ่คันบ่เฮ็ดนี่
อืม
ก็หาเงินเนาะหามาหาเงินเนาะมาเราได้เข้าเราผ่านแล้วเราก็เลยลองเบิ่ง บัดนี้เข้าไปมีคนงานอยู่หกคน คนเกาหลีสาม คนไทยสามคน บัดนี้เราอายุยังน้อยเราอายุสามสิบต้นต้นเนาะ เขาให้เราไปเสิร์ฟหน้าร้านเดะ เขาบ่เขาบ่ได้ย้านย้านอิหยังเขาเอิ้นหยัง พ้อบ่
อิหยัง
<laughs> เขาบ่ได้ย้านเราสิอิหยังเดะ เพราะว่ามันบ่มี อั่น
อิหยัง
ตม. น่ะเขาบ่
โอ้ มันบ่เป็นหยังดอกเพราะเราบ่ได้เฮ็ดผิดกฎหมาย
เออ เขาให้เราไปอยู่หน้าร้าน
อืม
ก็ไปเสิร์ฟเนาะ เสิร์ฟ เริ่มแรกก็เข้างาน อั่น เข้างานหกโมง
เออ
เลิกหนึ่งทุ่ม
อืม
ก็ไปมื้อมื้อแรกเขาก็ยังบ่ให้เฮ็ดงานดอก เราพักผ่อน
อืม
ตื่นเช้าขึ้นมาก็หกโมงเป็นเวลางานเลยเข้าไป เขาก็สอนงานแม่นบ่ เริ่มแรกมาก็เสิร์ฟน้ำชาให้เขา แล้วก็ยกถาดเครื่องเคียงมา แล้วก็เป็นกระทะร้อน กระทะ ร้อนมา เขาก็สอนงาน แต่ว่าลูกค้าหลายหลายจ้า
วินเล่นเหรอ
วินเลย มือนี่อยู่จั่งซี้อยู่จั่งซี้ บ่มีเวลายืนหลับบ่มีเวลาอันนั้นเลย ต้องจดจ่อแม่น
ลูกค้าเข้าตลอด ลูกค้าเข้าตลอดแม่นบ่
เพราะว่าเขา ขายดีอีหลีจ้า
เออ
บัดทีนี้เขาก็มีอาหารให้เรา เข้าไปเขาก็มีอาหารเช้า เที่ยง แลง แต่ว่าอยากบอกว่ากินบ่ได้ กินบ่ได้เราบ่มีแรงเฮ็ดงานจ้า
รสชาติมันเป็นจั่งใด
รสชาติเนาะ ไปถูกต้องบ่จ้าว่าซั้น
มาถูกต้องจ้ะพี่มาถูกต้องนะคะ
มาถูกต้องแต
เพราะว่า
่
มาแบบว่าคือว่าเชิญมาเชิญเชิญเข้ามาในเกาหลีนะคะมาแบบว่าจั่งใดล่ะเขาเอิ้น
มีคนรับรอง มีคนเออ
เออก็คือหมิวนะไอ้แฟนหมิวเป็นคนเชิญครอบครัวเขามานะคะมาถูกต้องนะคะ
มา
มาถูกต้องจ้ะ
มาถูกต้องแต่ว่าเราก็อยากได้เงินเราก็เลยไปลองเฮ็ดงาน หาเงินช่วยหา
เพราะว่าเดี๋ยวอย่าพึ่งก็คือไอ้สามีหมิวเนาะเรามีสวนสามารถเชิญญาติพี่น้องนะคะเขามาเกาหลีได้จ้ะเพราะว่าเรามีสวนเนาะเขาเขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนนะ แรงงานตามฤดูกาลเห็นไหมแต่ว่าเขตมิวได้แค่สามเดือนจ้ะเขตมิวได้แค่สามเดือนนะคะแต่เขตอื่นเขตอื่นน่าจะได้ประมาณหกเดือนแปดเดือนแต่เขตมิวได้แค่สามเดือนเนาะสามารถเชิญญาติพี่น้องเชิญพ่อแม่ญาติพี่น้องนะมาเฮ็ดมาเฮ็ดสวนซอยได้จ้ะ
อืม
เออ
จ้า เว้าถึงเรื่องร้านอาหารต่อเนาะ เขาก็มีอาหารให้เราก็เป็นอาหารในร้านเขาล่ะ ส่วนมากเกาหลีเขาจะกินผักบ่เน้นเนื้อสัตว์เนาะ
อืม
ก็มีปลาอยู่ มื้อแรกเขาก็ให้กินต้มปลา มันก็จะจืดก็คือจืดไปเลย
อืม
เผ็ด เผ็ดแต่ว่าบ่นัวคือบ้านเราแหม มันบ่ถูกปากเราก็ว่าได้ เรากินบ่ได้ แต่ว่าก็ฝืนกิน ฝืนกินเข้าไป แต่ว่ากินบ่ได้ดอก ข้าวประมาณส่ำเนี้ยกินครึ่งเดียวน่ะ
อืม
ค่ะ บ้านเราก็เป็นข้าวจ้าวเป็นจานเนาะ ผัดกะเพราก็ว่าไป แต่อันนี้กินบ่ได้จ้า กินบ่ได้ก็พยายามกินน้ำเพื่อให้เรามีแรง เพื่อให้เราสดชื่นเนาะ เพราะว่าอยู่หน้าร้านเจ้าของอายุยังน้อยเขาให้ไปอยู่หน้าร้าน งานก็บ่ได้ซับซ้อนหยังก็คืออาหารมันเป็น มันมันเป็นถาดเครื่องเคียงเขาเป็นคนแต่งให้เรา เรามีหน้าที่แค่ยกถาดอาหารเครื่องเคียงไปเสิร์ฟแล้วก็เอาอา เอาหม้อมันเป็นกระทะร้อนร้อนน่ะ
อืมอืม
มันจะเป็นต้ม ต้มเต้าหู้ ถั่วเน่าไปจั่งซั้น เขาสั่งหยังเราก็ไปยกจากเตาร้อนร้อนน่ะมา
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะพี่
มาวาง มาวางให้เขา แล้วมีแค่นั้นแล้วก็เอาข้าวเขา เขาต้องการข้าวเพิ่มเขาก็สิยกมือขอเราก็ไปเสิร์ฟ
อืม
แต่ว่ามันเป็นงานจุกจิก แต่ว่าผู้ใดปรับตัวเรื่องอาหารได้ก็สามารถเฮ็ดได้
อืมแต่กับข้าวเกาหลีกินแล้วมันบ่มีแฮงกันบ่
บ่มีแรงจ้า บ่มีแรงอีหลี
นี่ล่ะมันต้องปรับตัวถ้าไผกินคือว่าแหละแบบแบบว่าร้านอาหารที่อิ๋วอยู่น่ะเขาเจ้าบ่ให้เฮ็ดกับข้าวไทยนำแหละถ้าสมมุติว่าเฮ็ดกับข้าวไทยกินอาหารไทยอิ๋วก็จะอยู่กับเขาเจ้าได้อยู่แม่นบ่
แม่น ได้ ได้
เพราะว่าเถ้าแก่ดีเจ้าของร้านเขาเจ้าดี
ดี
เขาเจ้าเฮ็ดซอยแม่นบ่เฮ็ดซอยบ่
เจ้าของร้านเฮ็ดช่วย คันลูกน้องคือจั่งไปใหม่ใหม่จั่งซี้ ลูกค้ามานี่เขาเจ้าก็จะเป็นคนเสิร์ฟน้ำชาก่อน น้ำชาเย็นเย็นให้ลูกค้าแม่นบ่
อืม
ต่อมานี่เขาก็สิสั่งเมนู มันบ่มีหลายอย่างดอกมีประมาณหก หก
อืม
จะเป็นกระทะร้อนที่มันเป็นต้มถั่วเน่าอิหยังที่เขามาไว้ซด ซดร้อนร้อนน่ะ
อืม
บัดนี้ อั่น เขาเอิ้นเถ้าแก่ บ้านเราเอิ้นเถ้าแก่เนาะเกาหลีเขาเอิ้นหยังเกาะหมิว
เออ ซาจังนิมซามูนิมซา
แม่นเขาจะเสิร์ฟช่วยเลย เขาจะเบิ่งลูกค้าเขาจะบ่ใช้เราเนี่ย
อืม
ร้านนี้ถือว่าโอเคจ้า แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือ มันบ่มีส่วนตัวให้เรา
อืม ก็คือพนักงานคนไทยเนาะคะพนักไอ้น้องหมิวเป็นคนจังหวัดใดจ้าพี่เพิ่งเขามาอุดรจ้ะพี่สาวอุดรนะคะสาวอุดรอำเภอสร้างคอมจ้า
จ้ะ นี่ร้านอาหารนี่ก็คือหม้องที่อิ๋วไปอันนี้เล่าประสบการณ์ก็คืออยู่นำคนไทยนำกันสามคน
ห้องเดียว
นอนนำกันจ้ะ ห้องแบบเนี้ย นอนด้วยกันสามคน
อืม
คุยโทรศัพท์ก็บ่เป็นส่วนตัว คุยโทรศัพท์หรืออิหยังก็อยู่นำกันนี่ล่ะ อยู่นำกัน
อืม
แต่ว่ามันบ่มีเวลาให้เราคุยโทรศัพท์ดอกจ้า
นี่แหละ
ก็คือ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็มีแค่อาบน้ำไปทำงานให้เขา
อืม
กลับขึ้นมาอาบน้ำล้มหัวลงหมอนก็คือหลับเลย
นั่นแหละมันก็
บ่แม่น
เลือกอาหารการกินกับที่อยู่นี่แหละถ้าสมมุติว่าเป็นส่วนตัวมันจะดีกว่านี้
แม่น
อาหารถ้าสมมุติว่าเขาเจ้าให้เราเฮ็ดกับข้าวไทยได้ก็จะดีกว่านี้
แม่นก็จะมีแรงเฮ็ดงาน อันนี้อิ๋วเฮ็ดบ่ได้ไผสิว่าอิ๋วขี้ร้ายก็ลองเบิ่งลองมาเบิ่งอีเล่าประสบการณ์ไผว่าผ่านงานมาอิ๋วก็เคยผ่านมาอยู่จ้ะร้านขายของทั่วไปขายทุกอย่างชุดนักเรียนอิหยังน่ะเฮ็ดเบิดมื้อแล่นสองร้านอิ๋วก็เฮ็ดแต่ว่าเราได้กินอาหารที่เราถูกปากเราก็มีแรงเฮ็ดงาน
อืม อืม
อันนี้กำลังใจก็มีน้องก็มีเนี่ยคันเป็นหยังก็โทรหาน้องได้นี่มีกำลังใจมีทุกอย่างมีคน support ทุกอย่าง แต่มันกินอาหารเกาหลีบ่ได้เขาบ่ให้เราน้องก็ขายอาหารไทยแม่นบ่จ้ะเราสาน้องสามารถส่งอาหารไปให้เราเฮ็ดได้
แต่เขาเจ้าบ่ให้เฮ็ด
แต่เขาเจ้าบ่ให้เราเฮ็ดมีถ้าสิได้ก็คือมาม่าคัพมาม่าเป็นกล่อง
เพราะว่าร้านอาหารเขาเนาะเขาย้านแบบมันเป็นเครื่องปรุงไทยย้านมันไปปนกันจั่งซี้นะเขาเจ้าเฮ็ดกับข้าว
แม่น แม่นจ้ะ
กับข้าวร้านอาหารเกาหลีขายเนาะมันก็เขาเจ้าก็ย้านนั่นแหละเขาเจ้าก็เลยห้ามก็คือห้ามห้ามเฮ็ดกับข้าวไทยกินแต่อาหารอยู่ร้าน
แม่น แม่นเขามีเฮ็ดหยังให้กินมื้อใดมีแต่ผักก็ต้องกินแต่ผัก
อาหารอยู่ อืม
กินเพื่อเพื่ออยู่รอดน่ะ เพื่อเพื่อความอยู่รอดคนเก่าเขาก็เขาก็บอกว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
บัดนี้นอนเนี่ยอาการอากาศบ่ถ่ายเทเดะจ้ะ
แม่นจ้า
นอนด้วยกันสามคนผ้าห่มนี่ก็บ่มีเวลาเอาไปตากบ่มีเวลาเลยจ้ะ ก็คือนอนนอนอยู่บ้านเดียวกัน นอนอยู่นำกันบ่เป็นส่วนตัว
มิว อืมมิวอยากจะบอกคนอุดรอยู่เกาหลีหลายหลายพี่ไปทางไหนก็มีแต่อุดร
อุดรขอนแก่น คนอีสานว่าเถาะไป
เออคนอีสานหลายจ้ะคนอีสานหลายเออแล้วก็จบแล้วก็